คือการตั้งคำถามโดยใช้อะไรครับ WH question นั่นเองทำยังไงนะ ไปดูกันเลยดีกว่า
ใช้เวลาให้คุ้มค่ากับแกรมม่า ห้า นาทีครับ
นักเรียนครับคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันไปแล้วเนาะเกี่ยวกับการตั้งคำถามปลายปิดหรือ yes no question อย่างง่ายๆนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการตั้งคำถามอีกแบบหนึ่งครับนักเรียนก็คือการตั้งคำถามโดยใช้อะไรครับ WH question นั่นเองทำยังไงนะ ไปดูกันเลยดีกว่า นักเรียนครับนะการตั้งคำถามแบบใช้คราวที่แล้วเนาะทวนอีกนิดนึงนะมีอยู่ สอง แบบในภาษาอังกฤษนะครับ หลักๆเลยก็คือคำถามปลายเปิดกับคำถามปลายปิด ซึ่งคราวที่แล้วเราเรียนคำถามปลายปิดไปละ yes no question คราวนี้ครับเราจะกลับมาเรียนคำถามปลายเปิดกันนั่นเองครับ หรือการใช้ WH question นั่นเองนะครับคำถามที่ขึ้นต้นด้วย WH วิธีการตั้งคำถามเนี่ยมันไม่ยากเลยครับนักเรียนเราเอา WH ขึ้นต้นนะครับ เช่นคำว่า what where when why how who เนี่ยพวกนี้ขึ้นต้นนะแล้วตามด้วยอะไรเอ่ย verb subject ตามด้วย verb แล้วก็ตามด้วย subject อันนี้คือหลักๆเลยนะครับ ถ้าเราเจอ verb to be เนาะเหมือนเดิมเนาะเอา is am are แล้วก็ตามด้วย subject จำได้เนาะก็เหมือนเอาคราวที่แล้วอ่ะมาแปะ WH ไว้ข้างหน้านะครับ เอาของคราวที่แล้วที่เราเรียนนะมาแปะ WH ไว้ข้างหน้านะครับ ถ้าเป็นพวก action verb จำได้ใช้ do does ใช่ไหมก็เหมือนคราวที่แล้วเลยนะเอา do does มาขึ้นต้นประโยคใช่ไหมครับ แล้วก็แปะ WH ไว้ข้างหน้าตามสิ่งที่เราต้องการจะถามนะครับนักเรียนครับ แต่เดี๋ยวก่อนอาจารย์เห็นดาวคำว่า who ไว้นะครับ ถ้าเราใช้คำว่า who เนี่ยในประโยคที่เป็น action verb หรือ verb บอกการกระทำเนี่ยนะครับ เราจะมีโครงสร้างพิเศษให้เขาด้วยนะครับสำหรับคำว่า who นะครับ ถ้าเจอลักษณะเป็น action verb จะตามด้วย verb เอกพจน์ และตามด้วยส่วนที่เหลือของประโยคนะครับ ฟังอีกทีนึงนะครับ ถ้าใช้คำว่า who ในประโยคที่นะครับเป็นลักษณะ action verb หรือ verb บอกการกระทำเราจะใช้ verb เอกพจน์ แล้วก็ตามด้วยส่วนที่เหลือของประโยค ใช้ who ตั้งคำถาม action verb จะต้องอะไรครับ ใช้ verb เอกพจน์ และตามด้วยส่วนที่เหลือของประโยคครับ เอาละครับนักเรียนจบโซนของเนื้อหาและไปลองดูตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะครับ จากคราวที่แล้วจำได้เนาะแซนดราเป็นนะครับคนที่เดินทางโดยเครื่องบินบ่อยๆนะครับ เราตั้งคำถามนะครับ อาจารย์ให้ สอง ตัวแล้วกันลองแต่งตั้งกันดูนะคำว่า why กับคำว่า who อ่ะลองตั้งคำถามดูครับ โดยใช้ why หรือ who คิดนิดนึงครับ เอา why ก่อนก็ได้คำตอบของคำถามคำตอบของคำถามคำถามคือ นี่ Why is Sandra a frequent flyer เห็นไหมเราเอา why ขึ้นต้นตามด้วย verb to be แล้วก็ส่วนที่เหลือทั้งหมดนะครับเนาะคล้ายๆเลยเหมือนคราวที่แล้วเลย แต่แค่เอา why มาแปะไว้ข้างหน้าคำถามถามคืออะไรฮะทำไม Sandra ถึงเป็นคนที่เดินทางโดยใช้เครื่องบินบ่อยๆ นั่นเองนะมาดูอีกตัวหนึ่งครับนักเรียน When, uh, who who is a frequent flyer ใครเป็นคนเดินทางโดยใช้เครื่องบินบ่อยๆ นั่นเองอ่ะได้และสองแบบ เอาละครับนักเรียนมาดูข้อถัดไปกันครับ Penny drinks coffee every morning. Penny drinks coffee every morning. Penny ดื่มกาแฟทุกเช้าเลย Penny ดื่มกาแฟทุกเช้าเลย เอ๊ะ ตั้งคำถามอะไรดีนะ What กับ when what กับ when ละกันนะครับอ่ะลองคิดซิครับว่าถ้าเกิดเราตั้งคำถาม what จะตั้งว่าอย่างไรครับ จะตั้งได้ว่า แบบนี้ครับ What does Penny drink every morning? เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใช้ does verb ไม่เติม s แล้วนะครับ What does Penny drink every morning? สังเกตนะครับ Penny เอกพจน์นะครับ เลยใช้ does นั่นเอง What does Penny drink every morning? ความหมายคือ Penny ดื่มอะไรทุกเช้านะแอบแบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้าใช้ when ถ้าใช้ when ตั้งว่า When does Penny drink coffee? When does Penny drink coffee? ความหมายคือ Penny ดื่มกาแฟเมื่อไหร่ Penny ดื่มกาแฟเมื่อไหร่ แบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่าง ถัดไปมันถึงเวลาของการทำแบบฝึกหัดกันแล้วครับ นักเรียนช่วยอาจารย์คิดนิดหนึ่งนะครับ แบบฝึกหัดมี สาม ข้อวันนี้ไม่เยอะด้วยนะครับ เอาละดูรูปเลย โจทย์ A woman is holding a pen. A woman is holding a pen. ผู้หญิงกำลังถือปากกาอ่ามาดูกันดีกว่าครับว่าให้คำอะไรมาครับ ใช้ what หรือ who ถ้าเกิดใช้ what คิดดีๆครับ ตั้งคำถามได้ว่า What is a woman holding? What is a woman holding? ผู้หญิงกำลังถืออะไร ผู้หญิงกำลังถืออะไรอ่าถูกไหมครับ ถ้าใช้ who ล่ะ who มาครับ Who is holding a pen? Who is holding a pen? เป็นไงครับ ใครกำลังถือปากกาอยู่นั่นเองนะ เอาละไปดูข้อที่ สอง ครับ ขอรูปและโจทย์ครับ อืม ที่ บี ที เอส ด้วย People wait for the trains to stop. People wait for the train to stop. ผู้คนกำลังรอให้รถไฟหยุด ผู้คนกำลังรอให้รถไฟหยุด ให้ why กับ who อ่ะ ข้อนี้ยังไงดีครับ why กับ who ตั้งใจครับ ค่อยๆคิด คำถาม why ถามว่า Why do people wait for the train to stop? ใช้ใช้ do เพราะว่าอะไรครับ people พหูพจน์เลยใช้ do และแปะคำว่า why ไว้หน้าประโยคนะครับ Why do people uh, why do people wait for the train to stop? ทำไมผู้คนถึงรอให้รถไฟหยุด ทำไมผู้คนถึงรอให้รถไฟหยุดนะครับ ข้อถัดไปใช้ who ทำยังไงนะ ดูครับ Who waits for the train to stop? จำได้นะ ถ้าใช้ who นะครับ ถ้าใช้ who จะตามด้วย verb เอกพจน์เสมอนะ ในข้อที่เป็น action verb นะครับ Who waits for the train to stop? Who waits for the train to stop? ใครรอรถไฟให้หยุดอยู่นะ ใครรอรถไฟให้หยุดอยู่นะนะครับ ลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับสำหรับข้อที่ สอง ครับเรียนครับมาดูข้อที่ สาม กันดีกว่านะ ขอโจทย์นิดนึงครับ โจทย์นะครับมาแล้วนะครับ I like my new job very much. ฉันชอบงานใหม่ของฉันมาก ๆ เลย ให้คำถามนะครับ ตั้ง how กับคำว่า why how กับคำว่า why ตั้ง how กับ why ยังไงดีครับ เริ่มจาก how ก่อนนะ ถ้าเราตั้งคำถามคำว่า how จะได้แบบนี้ครับ How much do you like your job? คุณชอบของงานใหม่ของคุณมากแค่ไหน คุณชอบงานใหม่ของคุณมากแค่ไหนนั่นเองนะครับ เอาล่ะ ถ้าเป็น why ล่ะ ตั้งยังไงดีครับ นี่ Why do you like your new job very much? Why do you like your job very much? ความหมายก็คืออะไรครับ ทำไมคุณถึงชอบงานใหม่ของคุณมากเลยล่ะ ทำไมเป็นแบบนั้นแอบแบบนี้นี่เองครับ เอาล่ะนักเรียนครับ วันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องของอะไรเอ่ย การตั้งคำถามปลายเปิดนะใช้ WH question อย่างง่ายแบบเบสิกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับ เราจะไปดูกันที่นะ อี พี ที่ หก นะเป็นน้ำจิ้มนิดนึงครับ ทั้งเดือนหน้าของมิถุนายนเนี่ยของเราจะเป็นลักษณะของเรื่องคำศัพท์ครับ อาจารย์เอาศัพท์มาสอนนะครับ ถัดไปเราจะรู้คำว่าส่ง เราจะเรียนรู้คำว่าส่งครับคำว่าส่งในภาษาอังกฤษมีเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ send submit deliver ต่างๆ ตอนที่ หก เราจะมาเรียนรู้กันว่าคำว่าส่งแต่ละประเภทมันแตกต่างกันยังไงนะ ไม่ว่าจะเป็น send submit deliver และอื่นๆ อีกมากมาย เดี๋ยวเราไปรอตูไปรอดูกันตอนที่ หก ครับสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็อันดับแรกครับ เราอยู่ด้วยกันแบบนี้มาตั้งนานแล้วเนาะอย่าลืม กดกระดิ่ง ถ้าชอบกด subscribe ให้อาจารย์ด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆ มาสอนพวกเราต่อนะครับ และสำคัญที่สุดเลยครับ ยังมีอีกช่องทางหนึ่งให้รู้จักกันนั่นคือ Aim Eng Alive Fan Page นะ เป็น Facebook อย่าลืมนะครับ ไปกดไลค์กดติดดาวจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับ ในคอนเทนต์ทั้งใน Facebook แล้วก็ทั้งในอะไรครับ ใน YouTube ด้วยนะ วันนี้แค่นี้นะครับ เจอกันตอนหน้าตอนที่